สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอบคุณมากๆเลยนะคะที่กดเข้ามาในคลิปนี้นะคะเรายังอยู่กันที่ตลาดสราญยามเย็นอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะเขาจะมีตลาดนะคะตั้งแต่ทางเข้าด้านศาลาประชาคมนะคะเราก็เดินเลาะนะคะเป็นลานอเนกประสงค์เป็นถนนนะคะที่เลียบริมน้ำแม่กลองมานะคะตลาดก็จะยาวแม่ค้าก็จะมาตั้งร้านค้านะคะมีทั้งต้นไม้เสื้อผ้านะคะแล้วก็มีลานกิจกรรมของเด็กๆเยาวชนเนี่ยให้เขาได้มาแสดงออกกันด้วยค่ะนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงจะได้พาชมตรงนั้นนะคะแต่สำหรับวันนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ Paulahway มีร้าน2ร้านค่ะที่อยากที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นร้านเด็ดมากๆเลยนะคะนั่นก็คือร้านลูกชิ้นปิ้งแล้วก็ร้านหอยครกนะคะไปชมกันเลยค่ะ
น้ำจิ้มสมุนไพรนะ
น้ำจิ้มสมุนไพรนะคะท่านผู้ชม
ไม่ใส่ชูรสไม่ใส่น้ำส้ม
ไม่ใส่ชูรสไม่ใส่น้ำแล้วใส่อะไรอ่ะ
ส้มมะขามครับ
ใส่ส้มมะขาม
ส้มมะขามล้วนๆเลยครับ
แล้วก็ขายแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เหรอ
ใช่ครับผม
แล้วก่อนหน้านี้ที่ไม่มีงานนี้ขายที่ไหนคะ
เสาร์อาทิตย์จะอยู่ที่ตลาดปลาสวยงามครับ
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์อยู่ตลาดปลาสวยงามเช้าถึงเย็นครับ
อ๋อ ทีนี้พอมีตรงนี้ก็คือมาขายตรงนี้แล้วที่ตลาดปลา
มีด้วยตรงนี้ ก็ยังขายอยู่
ก็มีคนขายอยู่อ๋อ
ก็ขายอยู่ก็เช้าบ่ายก็ย้ายมานี่กัน
ตอนเช้าขายที่นู่นด้วยโอเคท่านผู้ชมค่ะร้านลูกชิ้นนะคะจากขายทั้งที่ตลาดสราญยามเย็นแล้วก็มีที่ตลาดปลา
ใช่ เสาร์อาทิตย์นะครับ
เสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์ก็ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายครับ ก็อยู่ที่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อใช่ทางนู้นหมดทางนู้นปุ๊บก็มานี่
ใช่
ได้นะข้นมาก นี่ค่ะ น้ำจิ้มร้อนๆเลย พี่หนูขออนุญาตนะคะซื้อครบ50 บาทลูกชิ้นไม้เลยจ้า ไม้ละ5 บาทเลยค่ะ ซื้อครบ50 บาทลูกชิ้นฟรี1ไม้เลยค่ะ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะทีเด็ดที่บอกก็คือน้ำจิ้มเนี่ยค่ะถ้าเกิดเรียกเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นเหมือนน้ำจิ้มโบราณใช่ไหมคะที่เป็นสีเข้มๆเขาจะใช้มะขามเปียกนะคะแต่ส่วนประกอบอื่นๆเนี่ย Paulahway ก็ยังไม่ได้ถามมาเลยนะคะไว้มีโอกาสค่ะเราจะมาเจาะร้านนี้กันว่าส้ม น้ำจิ้มของเขาเนี่ยทำอะไรยังไงขายได้วันละกี่ไม้นะคะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะอย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะคะร้านต่อไปค่ะท่านผู้ชมจะเป็นร้านหอยครกร้านนี้ก็คนแน่นเช่นกันค่ะท่านผู้ชม Paulahway เดินมาที่จะทำคลิปร้านลักเส้นนะคะก็เห็นเขาว่าเริ่มที่จะตั้งโต๊ะแล้วก็เริ่มที่จะ ทำตั้งแต่โอ้โหยังไม่มืดเลยค่ะประมาณสักบ่าย 3อะไรเงี้ยนะคะแล้วพอสักพักหนึ่งพอเขาเริ่มทำเสร็จเนี่ยคนก็มาซื้อเรื่อยๆเลยนะจนกระทั่งจะเดินกลับเนี่ยคนก็ยังแบบว่าซื้ออยู่อะค่ะก็เลยได้มีโอกาสเก็บภาพมาเล็กน้อยค่ะ
อ้วนนะคะ <laughs> ยอม วันเดียวนี่ค่ะ วันเดียวพรุ่งนี้เหรอแล้วพรุ่งนี้มันก็ไม่ค่อยมาถึงสักที อันนี้ปกติขายที่ไหนเอ่ย
ตลาดปลาค่ะ
โอเค ตลาดปลาศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนกันใช่ไหมกลางวันแล้วก็มานี่
ตลาดปลาเสาร์อาทิตย์
แค่เสาร์อาทิตย์ แล้วที่นี่ศุกร์เสาร์ปะศุกร์ด้วยปะ
ได้ทุกเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ
แสดงว่าตลาดปลามานี่หลายร้านอยู่เนาะ อุ้ย เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
0 3 4 5 7 8 9 0 3 4 5 6 6 6 6 6 0 3 4 5 6 6 6 0 3 4 5 7 8 9 6 6 6 3 4 6 6.
โลโล3 4 5 6 7 8 9โลโล2โล3 4โลโล3 4 5โล
มันต้องคอยสลับไฟใช่ไหมเนี่ย
โล โล
ใช่ไหมเออว่าตรงไหนมันร้อน
โลโล
แสดงว่ารอบนอกนี้มันไม่ร้อนงี้
โลโล 3 4
มันไม่ค่อยร้อนตรงกลางจะร้อน
โอเค
6 6 6
เออเนื้อไม่เคยได้ไปถ่ายร้านที่ตลาดปลามั้งเลยอะ
ที่ร้านตลาดปลาเขาอยู่
เออ
เสาร์อาทิตย์ค่ะพี่ร้านเยอะ แต่ที่นี่ก็ร้านตลาดปลามาก็จะ
ร้อน
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมหอยครกนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเครื่องอย่างอื่นด้วยนะ เช่นพวกปูอัดไส้กรอกปลาหมึกหลอดอะไรเงี้ย แล้วก็มีหอยแมงภู่นะคะ แล้วก็หยอดลงไป โอ้โห ขั้นตอนการทำเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะท่านผู้ชมคนที่หยอดคนที่แคะเนี่ย เพราะว่าอยู่กับความร้อนตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ดูแล้วน่าทานมาก ซึ่งพอมาทำคลิปเนี่ยเสียดายมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะไม่ได้ชิมยังไม่ได้ชิมเลย เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ Paulahwayจะต้องย้อนกลับไปเพื่อที่จะลองชิมเจ้าสองเมนูนี้ให้ได้นะคะ ทั้งลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มโบราณแล้วก็หอยครกเนี่ยค่ะนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ถ้ามีโอกาสผ่านไปที่ตลาดปลาสวยงามอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีก็สามารถไปอุดหนุนทั้งสองร้านนี้ได้นะคะ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ช่วงเย็นก็จะมาอยู่ที่ตลาดสราญยามเย็นนะคะ ริมน้ำแม่กลองอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาชมนะคะ แล้วมีโอกาส Paulahwayจะนำเกร็ดเล็กน้อยนะคะ ความรู้ในการทำน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็หอยครกจากทั้งสองร้านเนี่ยมาฝากกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ